ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพรวค่ะ
อยู่สาขาอะไรเอ่ย
สาขาบัญชีค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้
ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ
เปอร์เซ็นต์เข้ารอบ
50%ค่ะ
เอ้าทำไม50อ่ะ
ไม่ค่อยมั่นใจหนูพูดติดอ่างหนูเขินด้วยอย่างเงี้ย
แล้วความสามารถพิเศษที่แสดงข้างในคืออะไรคะ
ร้องเพลงให้เขาฟังค่ะ
ขอสักท่อนข้อหนึ่ง
หากว่ามีสิ่งใด มาทำให้เราไม่เข้าใจ อยากบอกเธอเอาไว้ หากฉันผิดไปฉันขอโทษ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อลีนค่ะ มาจากสาขาดิจิตอลกราฟิกค่ะ
ชื่อนันค่ะ มาจากสาขาดิจิตอลกราฟิกเหมือนกัน
และที่เข้าไปเมื่อกี้แสดงความสามารถพิเศษอะไร
cover dance ค่ะ
เต้นเหมือนกันค่ะ
เต้นอะไรคะ
เมลอนค่ะ
แล้วคนนี้ล่ะ
สมูทตี้ค่ะ
อ๋อ น้องเมลอนกับสมูทตี้เนาะ
ใช่ค่ะ
Okay.
คะแนนเป็นเปอร์เซ็นต์คิดว่าตัวเองทำได้กี่เปอร์เซ็นต์
50 ก็ได้ค่ะ
แล้วอีก50อ่ะ
ใช่ อีก 50 รู้สึกว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เอาประสบการณ์ล้วนๆเลย
แล้วเราคิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่ทำได้
หนูเหรอประมาณ75 ก็ได้ เพราะว่าอาจารย์บอกว่าให้มั่นไว้
จะฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่กำลัง audition หน่อย
ก็
คัดครับ
สมูทตี้ก่อนมา
อยากให้ลองเปิดใจดูชอบอะไรก็ลงมือทำได้เลยค่ะ ก็คือปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งอยากให้ลองทำดูเลย เปิดประสบการณ์
ขอแบบไม่ต้องกลัวหรือว่ากังวลอะไร มุ่งเข้าไปเลยอะมั่นใจแล้วเดินก้าวเข้าไปเลย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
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 ชื่ออะไรกันบ้างคะ
โฟค่ะ
ชื่อมอร์ฟีนครับ
อยู่สาขาอะไรเอ่ย
เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
เทคโนโลยีสารสนเทศเหมือนกันค่ะ
ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกที่เข้าไปข้างในหน่อยรู้สึกอะไรบ้างรู้สึกยังไง
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างปีนี้มีการเปิดรับ LGBTQ มาประกวด
ก็รู้สึกดีครับ รู้สึกว่าเป็นโรงเรียนที่ล้ำสมัยดีครับ
ความสามารถพิเศษที่เข้าไปข้างในเนี่ยค่ะ แสดงอะไร กีฬา
บินโดรนค่ะ
แสดงเดินแบบครับ
โอเคค่ะ อยากฝากบอกอะไรเพื่อนๆที่กำลังจะ audition หน่อย
อย่าตื่นเต้นนะคะ เป็นตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ อย่าไปกังวลอะไรมากครับ
ทำให้เต็มที่นะคะ ไม่ต้องตื่นเต้น
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
คัด
ชื่ออะไรเอ่ย
เจเลอร์ครับ
พอยค่ะ
อยู่สาขาอะไร
การตลาดครับ
การตลาดเหมือนกันค่ะ
อยู่ห้องเดียวกันปะเนี่ย
ใช่ครับ
อยากทราบความรู้สึกที่เข้าไปอยู่ข้างในว่ารู้สึกยังไงบ้าง
ตอนเข้าไปอยู่ข้างในตื่นเต้นนิดนึงค่ะคือเรามั่นหน้ามาอยู่แล้วไง
พกความมั่นใจมาเท่าไหร่
คือถ้ามี1,000,000%นะคะ ให้10
ให้10
อ้าว
ล้อเล่น
เข้าไปสั่นกระเดวกระได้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 
สั่นยังไงสั่นยังไงสั่นยังไง
House ก็ตื่นเต้นครับ แต่ว่าก็ทำเต็มที่ครับ
เข้าไปได้โชว์ความสามารถพิเศษไหมเอ่ย
ไม่ได้โชว์ค่ะ
จริงๆ ความสามารถพิเศษของผมก็คือเล่นเปตองวอลเล่แล้วก็ควงคทาครับ กรรมการก็ถามว่าร้องเพลงได้ไหม ผมก็เลยบอกว่าร้องได้ครับ แต่ว่าร้องไม่เพราะเขาก็เลยให้ผมร้อง ผมก็เลยร้องครับ
โอเค งั้นพี่ก็จะให้น้องร้องอีกรอบหนึ่ง
คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใสนั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาจันทร์มาใส่ใจ
พอมากค่ะทุกคน
ขอบคุณครับ
นักร้องคนต่อไปของวิทยาลัยเรา
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัด
อยากฝากอะไรกับเพื่อนๆที่กำลังจะ AUDITION ไหมคะ
จะบอกเพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับพอเข้ามาแล้วต้องตื่นเต้นอยู่ดีครับ
ค่ะสำหรับคนที่กำลังรอ AUDITION อยู่นะคะ ทุกคนสู้ๆนะคะ fighting ค่ะทุกคน ทุกคนทำได้ทำได้ไหมคะ เราทำได้ ฉันทำได้ เย่
ทำได้ไหม
ฉันทำได้
ทำได้ไหม
ฉันทำได้
ทำได้ไหม
ฉันทำได้
ๆครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อจอเจครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่มาเป็นกรรมการ
รู้สึกว่าที่นี่ตึงดีครับมีแต่ตัวเต็งๆ น่าสนใจทุกคนเลย
เราถามความรู้สึกปีที่แล้วดีกว่าที่ยืนจับมือ
ก็ตอนนั้นก็ตื่นเต้นครับ ก็ไม่คิดว่าจะเข้าไปได้ ที่จริงคิดอยู่ครับ มั่นอยู่
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อโลมาค่ะ
อยู่สาขาอะไรครับ
อยู่คอมพิวเตอร์กราฟิกค่ะ
เป็นไงบ้าง AUDITION มา
สนุกดีค่ะ
เราเตรียมความพร้อมมามากแค่ไหนดี
100%เลย
100%เลย
แล้วความสามารถพิเศษล่ะ
มีค่ะ หนูเต้น cover dance ค่ะ
ลองเต้นให้พวกพี่ดูหน่อยได้ไหม
ได้ยินเสียงหรือเปล่า
ได้ยินเสียงไหม
กึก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 
กระดูก
อ่ะ
ดังกรึบ
ไม่ ล็อกท่าแบบกึกกึกกึกอย่างนี้เลย
หรือว่ากระดูก
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชาคิดชื่นจิตครับ ชื่อเล่นชื่อสัน
อยู่สาขาอะไรครับ
สาขาการตลาดครับ
รู้สึกไงบ้างที่เข้าไปข้างใน
ก็ตื่นเต้นครับ
คิดว่าตัวเองจะผ่านเข้ารอบกี่เปอร์เซ็นต์
50%ครับ
เออโอเค อยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆ คนต่อไปไหมครับ
อยากให้ทำให้เต็มที่ครับ เพราะว่ามันคือโอกาสครั้งหนึ่ง เพราะว่าปี 2 มันก็ไม่มีแล้วครับ
โอเค
พูดดีอันนี้พูดดี
A few moments later.
สวัสดีค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างเห็นน้องๆ เข้าไป AUDITION เมื่อกี้
น้องๆ น่ารักกันมากเลยค่ะ หน้าตาดีกันทุกคน ความสามารถเยอะมาก
โอเคค่ะ
ขอให้น้องๆ สู้ๆ กับการเก็บตัวซ้อมบ๊ายบาย
เอ้ยพอแล้ว cut ครับ cut
บรรยากาศวันนี้ก็แบบน่าตื่นเต้นมากคือแบบน้องๆ คือหน้าตาดีกันหมดเลย
จริง แล้วความสามารถคือล้นทุกคน ทุกคนกล้าแสดงออกมาเอาจริงๆ
สุด
ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าใครจะผ่านเข้ารอบบ้าง ฝากทุกคนติดตามนะคะเฟชชี่ SBAC 2024 ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย